โรงเรียนบ้านป่าคลอก หนึ่งในโรงเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต ที่มีความมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างรอบด้าน เพื่อให้นักเรียนเรียนดี มีความสุข โดยเน้นการพัฒนา 5 ด้านหลัก ได้แก่ 1. ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน โดยมีอาคารเรียนที่แข็งแรง ทันสมัย มีห้องปฏิบัติการ สื่อเทคโนโลยี และอุปกรณ์การเรียนรู้ที่ครบครัน พร้อมด้วยระบบสาธารณูปโภค เช่น ไฟฟ้า ประปา และอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่เอื้อต่อการเรียนการสอน พร้อมทั้งยังมีระบบความปลอดภัยในโรงเรียน เช่น ติดตั้งกล้องวงจรปิด อุปกรณ์ดับเพลิง รั้วรอบโรงเรียน และทางหนีไฟ เพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียนทุกคน ขณะเดียวกันยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับสุขอนามัยที่ดี ซึ่งได้ปรับปรุงห้องน้ำให้มีความสะอาด ปลอดภัย และได้มาตรฐานตามนโยบาย สุขาดี มีความสุข 2. ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา มีครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณภาพ ครูได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีความเชี่ยวชาญในการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning และมีจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนาตนเอง ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย และตรงกับความต้องการของผู้เรียน
โรงเรียนบ้านป่าคลอกเป็นโรงเรียน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพของสพป.ภูเก็ต ซึ่งโรงเรียนมีความโดดเด่นในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนปฐมวัย โดยได้รับงบประมาณจากสพฐ.ในการสร้างอาคารเรียนอนุบาล ทำให้การจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลเป็นสัดส่วน มีสื่ออำนวยความสะดวก และสื่ออุปกรณ์ต่างๆ มุมประสบการณ์การเรียนรู้ที่ส่งเสริมต่อพัฒนาการที่สมวัยของเด็ก นอกจากนี้โรงเรียนยังได้รับความอนุเคราะห์งบประมาณจากโรตารี่สากลในการจัดสร้าง Covered Way เชื่อมทางเดินระหว่างอาคาร ห้องน้ำ โรงอาหาร สนามเด็กเล่น การจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ รวมถึงการยกระดับคุณภาพการศึกษาตามแนวทาง SLC คือ ผู้เรียน ครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และเครือข่ายต่างๆ ได้เข้ามามีส่วนร่วมและเรียนรู้ร่วมกันในฐานะ School as Learning Community
3. ด้านการบริหารจัดการ ผู้บริหารของโรงเรียนที่มีวิสัยทัศน์ ภาวะผู้นำ การบริหารงานเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล เน้นความโปร่งใส และการมีส่วนร่วม มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการ โดยร่วมมือกับภาคีเครือข่าย พัฒนาคุณภาพด้านการศึกษาอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ระบบประกันคุณภาพภายในอยู่ในระดับดีเลิศ พร้อมทั้งสนับสนุน ส่งเสริม และเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งด้านวิชาการ ด้านกีฬา และด้านดนตรีตามศักยภาพของนักเรียนทุกคน 4. ด้านการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ถือเป็นหัวใจสำคัญของโรงเรียนคุณภาพ ทางโรงเรียนมีหลักสูตรที่ทันสมัย สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรพื้นที่นวัตกรรม โดยตอบสนองความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริง
คุณครูค่ะมีความ active มากยิ่งขึ้นที่จะ ผลิตสื่อผลิตนวัตกรรม หรือว่าคิดค้นวิธีการสอนให้หลากหลายยิ่งขึ้น เพื่อนำไปใช้กับนักเรียนอาจจะเป็นตัวการันตีด้วยว่าถ้านักเรียนนะคะมาเรียนโรงเรียนนี้ นักเรียนก็จะ จบม.6 ไปอย่างมีคุณภาพ
การจัดการเรียนการสอนนะครับที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดอยากที่จะเรียนมากขึ้นนะครับ นักเรียนสนใจที่จะเรียนมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความสุขในการเรียนมากขึ้นนะครับอันนี้คือบ่งบอกถึง ในการเรียนจัดการเรียนรู้ในเรื่องของ Active Learning ปีที่ผ่านมานะครับผลสัมฤทธิ์ของเรานี่กระโดดขึ้นมากนะครับจากการโดยใช้ ในเรื่องของกิจกรรม Active Learning นี้แหละมาจากการเรียนการสอนนะครับทำให้ผลสัมฤทธิ์ไม่ว่าจะเป็น RT NT ONET ของโรงเรียนของเรานี่เพิ่มขึ้น
5. ด้านผู้เรียน ผลลัพธ์ที่สำคัญของโรงเรียนคุณภาพ คือผู้เรียนที่มีคุณภาพ นักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติทั้ง RT NT และ ONET ที่สูงกว่าระดับประเทศ และมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา และทักษะการคิดวิเคราะห์ตามกรอบพิซซ่า โดยโรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีสุขภาวะที่ดี ส่งเสริมการพัฒนาเด็กตรงห่อ คือเด็กที่ฉลาด ดี มีความสุข มีความสามารถ และสามารถอยู่ร่วมกับชุมชนและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีความสุข ทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นของโรงเรียนบ้านป่าคลอก ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สู่การเป็นโรงเรียนคุณภาพอย่างแท้จริง ซึ่งสอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการยกระดับคุณภาพการศึกษาของประเทศไทย